นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนเรารู้สึกว่าแฟนไม่เหมือนเดิมมีคนปรึกษาว่าปรึกษาเรื่องความรักครับคือผมมีแฟนอยู่อะพี่แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเลยผมทำแต่งานเป็นไปได้ไหมที่เขาจะไปมีคนอื่นเพราะพักนี้เขาดูห่างๆจากผมเรื่องราวนี้มักจะสะท้อนสิ่งที่เราเป็นเสมอก็คือเรามักจะเพิกเฉยสิ่งที่มีอยู่และมักจะสนใจสิ่งที่ไม่มีอยู่หมายความว่าทุกครั้งที่เรามีแฟนเราก็มักจะลืมว่าเขาอยู่ตรงนี้กับเราและเราก็ควรจะแบ่งเวลาให้กับเขาบ้างเหมือนกับว่าสมัยก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งเวลาให้เขาได้แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปเราก็เริ่มรู้สึกว่าเขาเป็นของตายมากขึ้นยิ่งเราเห็นคนในครอบครัวเป็นของตายชีวิตเราก็จะไม่มีความสุขในชีวิตเพราะว่าเรามักจะมองสิ่งสิ่งนั้นเป็นของที่จะต้องอยู่ตรงนั้นตลอดไปแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีสิ่งใดอยู่ตลอดไปเราควรที่จะคิดคำนึงถึงอีกฝ่ายบ้างว่าเราควรให้เวลากับเขาเราควรจะมาคุยกับเขาบ้างรับฟังปัญหาหรือแม้น้อยที่สุดก็คือลองสังเกตว่าเขาทำอะไรในแต่ละวันเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรสิ่งเหล่านี้มันคือการเอาใจเขามาใส่ใจเราและเราก็เป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นด้วยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าอันดับแรกเลยต้องถามคำถามนี้กับอีกฝ่ายก็คือตัวแฟนของคุณเองก่อนเสมอคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะถามอีกฝ่ายหนึ่งว่าเรารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วคุณเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะอะไรซึ่งการถามตรงนี้มันเป็นการคุยกันมากกว่าว่าเออฉันรู้สึกแบบนี้แล้วคุณเปลี่ยนไปจริงๆหรือเปล่าบางทีก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เราคุยกันตรงนี้ก่อนเพื่อให้เราจบประเด็นในเรื่องการคาใจว่าโอเคเรารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วคุณเปลี่ยนไปจริงๆหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มันจะมาเป็นตัวชี้วัดว่าเราไม่ได้รู้สึกเป็นคนเดียวเขาก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเหมือนกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็ต้องระลึกรู้อยู่เสมอว่านี่คือความเป็นจริงของการเปลี่ยนแปลงไปคุณต้องรับคำตอบในสิ่งที่เขาตอบมาให้ได้คนที่มาปรึกษาจำเป็นจะต้องตระหนักรู้ว่าการจะมาถามอีกคนได้ก็ต่อเมื่อเป็นคำถามที่เราคุยกับอีกคนแล้วบางครั้งเนี่ยเรามาปรึกษาแต่คุณอาจจะให้ประโยคที่มันสั้นจนเกินไปอย่างเช่นคุณบอกว่าคุณมีแฟนแต่ว่าคุณไม่รู้ว่าแฟนคุณรู้สึกไงกับคุณซึ่งถ้าถามตามความเป็นจริงเนี่ยผมก็ไม่สามารถจะไปล่วงรู้จิตใจแฟนคุณได้ว่าแฟนคุณเป็นคนยังไงแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกได้ก็คือผมรู้ว่าสิ่งที่เขาตอบโต้อย่างเงี้ยมันหมายความว่าอะไรคุณจะต้องอธิบายในสิ่งที่คุณควรอธิบายมาให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ผมได้วิเคราะห์ว่าเฮ้ยการกระทำเนี้ยมันคืออะไรกันแน่เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนนอกดูเข้าไปเนี่ยมันจะเห็นพฤติกรรมได้ง่ายกว่าและก็ได้ละเอียดกว่าบางทีเราเป็นคนในเราก็จะมองไม่เห็นอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนแต่แรกอยู่แล้ว คนอื่นจะไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้เลย เว้นเสียว่าจะเป็นตัวแฟนคุณเอง นี่คือคำตอบที่ชัดเจนอีกข้อหนึ่งเหมือนกันว่า คุณจะต้องคุยกับแฟนให้รู้เรื่อง ว่าแฟนคุณเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะอะไร เขาเปลี่ยนไปเพราะว่าคุณหรือเขาเปลี่ยนไปเพราะว่าตัวเขาเอง บางทีเราอาจจะมีเวลาให้เท่านี้หรือเท่าเดิม แต่มันอาจจะไม่เกี่ยวกับเราก็ได้ มันอาจจะกลายเป็นว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนไป เขาอาจจะปันใจให้กับคนอื่น หรือว่าเขาอาจจะเบื่อคุณ เขาอาจจะติดเพื่อนขึ้นมา อะไรแบบนี้เป็นต้นมันเกิดได้ทุกอย่าง ซึ่งอันเนี้ยคุณต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่อง บางคนถ้าเราไม่มีเวลาให้เขา เขาอาจจะยังรักเราอยู่ก็ได้ ถ้าคุณมีสิ่งที่เขาต้องการอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องพึ่งพาอาศัยกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เราจะต้องเรียนรู้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิต ถ้าเขาต้องการเงินเรามีเงินหรือเปล่า ถ้าเขาต้องการเวลาเรามีเวลาให้เขาไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมาบอกเราว่าเขาจะอยู่กับเราตราบเท่าที่เราเนี่ยมีสิ่งสิ่งนั้นให้เขา เพราะว่าเขาต้องการสิ่งสิ่งนี้ เพราะนั่นคือความสุขของเขา มันไม่ได้หมายความว่าเราจะอยู่ด้วยกัน เพราะเขารักเราแบบจิตใจที่บริสุทธิ์ สมัยนี้มันอาจจะหายากมากๆ แต่ผมก็เชื่อว่ารักแท้เนี่ยมีจริง แต่เราต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อนเสมอ เราจะไม่ไปนั่งคิดว่าเขามีอะไรหรือเขาไม่มีอะไร เราจะคิดว่าโอเคการที่เรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันคือการที่เรามองเขาในสิ่งที่เขาเป็น และคุณก็ควรจะมองเขาในสิ่งที่เขาเป็นเช่นเดียวกัน เรามาแชร์กัน ชีวิตเราจะพัฒนาขึ้นได้ ชีวิตความสัมพันธ์เราจะพัฒนาขึ้นได้ ก็เพราะว่าเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในสิ่งที่มันดียิ่งขึ้นทุกๆวัน เราจะมาพัฒนาตัวเองไปด้วยกันทุกๆวัน สิ่งเหล่านี้เป็นเป้าหมายที่ดีสำหรับความสัมพันธ์ในความรัก สุดท้ายนี้ถ้าคุณรักเขาจริง ควรจะแบ่งเวลามาให้กับความสัมพันธ์ด้วย ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้เขาเปลี่ยนไปอีก เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้แบบนี้ คุณจะต้องระลึกเสมอว่าการที่คุณจะไปทำอะไรเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ฐานะที่มันทำได้ ขอให้คุณเพิ่มเวลา ถ้าคุณรู้ว่าคุณไม่มีเวลาให้เขา คุณจงหาเวลามาให้เขาให้ได้ สิ่งที่สำคัญเขาอาจจะไม่ต้องการอะไรมากมาย เขาอาจจะต้องการให้คุณเทคแคร์เขามากกว่าเดิม เขาอาจจะอยากให้คุณสนใจเขามากขึ้น หรืออะไรแบบนี้เป็นต้น แต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะแนะนำทุกๆความสัมพันธ์เลย ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์นี้เท่านั้น คือเราต้องคุยกับแฟน เราต้อง deep conversation กันนิดนึง สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเรียนรู้ในชีวิตว่าเราต้องทำหน้าที่ให้เราดีที่สุด ไม่ใช่ว่าเราจะไปบอกว่าคุณเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่ดูตัวเองเลยว่าเราก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน เราเปลี่ยนไปโดยการที่เราทำงานมากขึ้น เราสนใจงานมากขึ้น และแน่นอนมันคือเหตุผลที่ดี แต่ในความสัมพันธ์มันจะไม่ใช่เหตุผลที่ดีเลย ถ้าเกิดสมมติเราอ้างแต่ว่างาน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  สิ่งที่สำคัญกว่าความสัมพันธ์ก็คืองานเหรอ ถ้าเกิดสมมติแฟนคุณรู้ แฟนคุณอาจจะมองว่าคุณต้องหาเวลาแล้วต้องแบ่งเวลามาให้ฉันบ้าง ไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำแต่งานอย่างเดียว สิ่งเหล่านี้ต้องคุยกัน เพื่อจะได้หาตรงกลางให้เจอ แล้วก็กลับมามีความสัมพันธ์แบบเดิมที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ